สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เดินทางไปทำงานค่ะ หอบของขวัญ หอบดอกไม้ ไปให้เพื่อนร่วมงาน เกษียณงาน สวยนะ ไม่รู้ว่าต้นอะไร Hoe heet dat deze?
De naam van die bloem?
Ja.
Ik zou het niet weten, joh.
บ่มีคนฮู้จัก
Flauw idee.
เดินทางไปด้วยกันค่ะ Goedemorgen allemaal. Holland, Holland. โอ้ วันนี้รถติดมากเลย รถติด ตอดไป ขับไวไม่ได้ ได้ตอดไป อากาศหนาว 11 องศา แต่ว่าก็ไคแน่ กระดาเรียมไม่มีนะ โอ้ de haas. Ik heb gezien nou, de haas.
Heb je nou een haas gezien?
Ja, ja.
Ah,
Zie ik.
Eindelijk.
Daarnet. ข้อยหัวแต่เห็นอันกระต่าย กระต่ายตัวผู้ บ้านนั้นเขาเอิ้นว่า haas. Haas eat ei of zo?
Nee.
Kijk, my family.
Dat is alleen maar met Pasen.
My family. Kijk, kijk, kijk. Jullie hebben gezien? เขาแกะมากิน แกะมากินหญ้าฟรี เพราะว่าหญ้าแถวนี้นะ หญ้าข้างทางมันเป็นหญ้าของหลวง ของ gemeente ของหลวง ของเขตอำเภอนะ หญ้าจั่งซี้นะ ใครอยากเอาสัตว์เลี้ยงมาให้กิน มากิน ก็กินได้ แต่ว่าต้องล้อมรั้ว บ่ให้สัตว์เลี้ยงออกมาถนน ล้อมรั้วไฟฟ้าจั่งซี้นะ เนี่ย กินได้ฟรี กินฟรี เอิ้นว่าถนนหลวง หนาวหนาว มื้อนี้ข้อยใส่เสื้อนิดเดียว ใส่ส่ำนี้ ธรรมดาข้อยสิใส่เต็มยศของข้อย มื้อนี้ข้อยใส่น้อย เมื่อย อยากนอน นอน วันนี้วันพุธแล้วนะ ไวเด้ Toch? Woensdag. Woensdag, donderdag.
Woensdag.
อ๋อ jij bent nog één dag.
Ja, gelukkig wel.
ทำงานอีก หนึ่ง สอง สาม 3 วัน ไวนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิคล้ายๆ บ่ได้เฮ็ดงานหลายดอก ก็สิเล่น ก็สิเอาดอกไม้ จัดงานให้อั่นเพื่อนร่วมงานเกษียณ ก็สิได้เล่นๆ แหน่ตอนบ่ายๆ มา ตอนกินข้าว พักกินข้าวแล้วแล้วก็เฮ็ดงานหน่อยหนึ่งก็เล่นต่อบัดนี้ พากันเล่นพากันหัวต่อบัดนี้ วันนี้เป็นวันของข้อย เพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายวิดีโอเด้อ เพิ่นว่า บ่ถ่ายวิดีโอก็ได้ถ่ายแต่ตอนนี้ล่ะ ถ่ายเอาตอนนี้ ถ่ายเอาตอนนี้ ถ่ายเอาดอกไม้ของเรานี่แหละ ใช่ไหม Joppie Jij bent blij. Jij bent enjoy, Joppie. Ik doe het voor jou. Kijk. Hoera, piep, piep. Hoera, piep, piep.
Idioot.
Pensioen กับ pensioen. Ik doe helemaal niet meer. Ik klaar zijn met werken. Elke dag zoek voor kinderen, pampers aandoen en de turn spelen. Dat is sec pensioen moet zo zijn. Joppie. Niet meer ouder worden. Zeยืด met kleinkind. Jij bent opa. Opa moet zo doen. Enjoy met kleinkind, niet aan de ding. Veel te oud voor. Oké, mag niet meer.
นุก สวยไหมคะ รถยนต์ ไม่รู้เขารถอะไร ทางด่วน ทางด่วน ไปเรื่อยๆ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรออีกสัก 2 นาทีก่อน ดูบรรยากาศข้างทาง ดอกไม้ผลิ ต้นไม้ปลายผลิสวยงาม อยากนอน เอ้า ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะเด้อ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่มีหยังดอก ก็เดินทางเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยามมื้อเช้า เลิกงานยามมื้อแลง ถ้าเมื่อยก็นอน บ่เมื่อยก็จับไมค์ร้องเพลง มีส่ำนี้ล่ะ วันๆ Doei doei, tot volgende keer. ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมวิดีโอ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อ อย่าข้ามเด้อ เก็บเหรียญสลึงอยู่ ซั่วสิได้เหรียญรวมๆ ใส่กัน แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much for watching ไกเกิล my video. Tot ziens, tot for next video. Dankjewel.